เงาะโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
138จ้ะ
โล38เงาะโรงเรียนใช่ไหมครับ
100 4 20
สี20นะครับปุ่นตลบหมดเลยตรงนั้น อันนี้โลเท่าไหร่เจ๊
โลละ25
โลละ25มังคุด อันนี้ดำนิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ดำนิ่มม่วงเนาะโลก็ขายใช่ไหม
โล2 โลก็ขายค่ะ
อ๋อปีกขายนะ แล้วก็38ราคาส่งยกลังราคาปีก40 บาทปีก3 โล 100มาเลยนี่ดำนิ่มดำม่วงเนี่ย กินได้เลยเนี่ยแบบเนี้ย สวยๆมีทุกวันนะเนาะ
จ้ามีทุกวัน
ต่อรองได้นะครับผมมันได้นะวันนี้ก็มีนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูเงาะ นี่เงาะโรงเรียนเหมือนกันนะยกลัง
ครับผม
ปีกนี่45ส่ง50ยก
ส่ง 45ครับปีก 50
อ๋อส่ง ปีก50ส่ง45ปีก50นี่มังคุดก็แบบนี้เลยนะนำมาจากสวนราคาถูกครับ นี่ครับประมาณ23 20นี่นะครับ22 23ต่อรองได้นะ ถ้าซื้อเยอะมีราคาลดราคาส่งให้ครับผมก็สนใจเข้ามาเลยพี่เขา ครับ ก็มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาด เขาดินครับอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับผมจ้ะ อ๋อมี2ที่ตรงนี้ก็มีนะ ตัวนี้ก็แบบมาขายปีกครับพี่เป็นขายปีกใช่ไหม ตัวนู้นจะขายส่งราคาปีกมีไหม
มีราคาปลีก50
50 บาทก็ขายปีกได้นะ
จ้ะ
ใครจะมาซื้อโล2 โลก็ขายใช่ไหมป้า
จ้ะ
อันนี้ละกำโลเท่าไหร่ครับ
ระกำเปรี้ยว30
30 บาทโลละ30เปรี้ยวนะละกำสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดเงาะครับผมอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผมเดี๋ยวมาดูตลาดเงาะครับ มีเงาะมีมังคุดครับผม เห็นไปชมเลยครับผม นี่แบบมาจากสวนเองป้ามาจากสวนเองอะครับแบบนี้ มาจากสวนเองเนาะ มีมังคุดมีเงาะ ขอสอบถามหน่อยนะป้านะ เงาะโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
138จ้ะ
โล38เงาะโรงเรียนใช่ไหมครับ
100 4 20
สี20นะครับผม38แล้วก็มังคุดอะครับ
อันนี้ลองกอง
อ๋อลองกอง
ลองกอง 55
เท่าไหร่ 55เนาะ แล้วก็มังคุดเนี่ย
มังคุด25
อ๋อคุด25อันนี้ มาขายที่ประจำหรือว่าแบบว่า ประจำเลยครับป้า มีทุกวันไหมแบบนี้
ทุกวัน
มีทุกวันเนาะ อันนี้คือตลาดเงาะที่มังคุด
ตลาดเงาะเขาดินตลาดกลางส่งออก
อ๋อส่งออก เขาดินเนาะที่เขาดินแกลงระยองแล้วตัวสวยเนี่ย
ฮะ
โรงเรียนสวยอ่ะ
อันนี้ก็สวย
ราคาเท่าไหร่ป่ะ
อันนี้40
40 บาท สวยสวย เปิดกี่โมงป้าตรงนี้
7 โมงของก็เปิดแล้ว
7 โมงถึงกี่ทุ่มทุ่มหนึ่งเหรอ
ก็ขายกันไปเรื่อยแหละ
ไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วแต่คนหมดเมื่อไหร่ก็กลับใครขายหมดก่อนก็กลับก่อน
แล้วมืดไหม อ๋อ แต่ว่า ทุ่มหนึ่งมีไหมยังอยู่ไหม
นี่
ประมาณทุ่มหนึ่งนั่นแหละมาได้เลยนะหมดแล้วก็กลับนี่ก็มีแค่นี้นะไม่เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวก็มีอยู่แค่นี้ตลาดนี้แล้วเข้าไปตลาดทุเรียนยังอ่ะ
อ๋อ ไปมาแล้วป้าอ๋อตลาดทุเรียน เขาเข้ามาแล้ว <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นแผงประจำนะด้านในฝั่งพวกมังคุดเนาะ
มันเป็นแผงประจำล้อมรอบ
โอเค รอบๆก็แค่นี้ เนี่ยครับนั่นไหนเดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มออกนะป้าเนาะยังไม่เยอะ โอเคขอบคุณนะครับป้าครับครับสวัสดีครับผม ก็มาได้เลยนะอยู่ที่ ตลาดเขาดินอันนี้มังคุดสวยๆเลย <laughs> ฝุ่นตลบหมดเลยตรงนั้นอันนี้โลเท่าไหร่เจ๊
โลละ25ค่ะ
โลละ25มังคุด อันนี้ดำนิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ดำนิ่มม่วงเนาะ นี่ตลาดเขาดินครับมาได้เลยนะอันนี้ขายยกลังอย่างเดียวใช่ไหม
ขายปีกก็ขายค่ะปีก3 โล 100 ค่ะ
อ๋อ 3 ปีกโลละ ขายปีก3 โล 100 3 โล 100ก็ถูกนะครับมาได้เลยนะใครแวะมาเที่ยวที่ระยองก็มาตลาดเขาดินเนาะมีทั้งราคาส่งคาปีกครับผมของใหม่ๆสดๆแบบนี้นะ ถูกแน่นอนนะขายปีกก็มีป้าก็มีขายปีกอันนี้ลูกค้าสนใจโทรมาได้ไหมอยากซื้อเยอะๆ
สนใจโทรมาได้เลยค่ะ
สนใจขอเบอร์หน่อย
098 353
098 353
7047ค่ะ
7047
ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอนเนาะสนใจโทรมามังคุดอย่างเดียว
สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ
มีแต่มังคุดใช่ไหม
ใช่มีเงาะด้วยค่ะ
อ๋อมีเงาะมังคุด ทุเรียนหล่ะมีไหม
ทุเรียนไม่มีจ้ะ
เงาะมังคุดก็สนใจก็โทรมาสอบถามนี่
จ้ะ ค่ะ
ราคาส่งให้เนาะ
ใช่
ราคาถูกๆเอาเยอะลดได้นะ
เอาเยอะลดได้ค่ะ
ก็สนใจโทรมาตามเบอร์นี้นะครับผม โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม ผมมาจากช่องลุงน้อย channel YouTube
อ๋อ
ลุงน้อย channel นะ
น้อยโอเค
ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ไปดู
ค่ะ
ไปถ่ายเงาะทุเรียนมาแล้ว
อ๋อค่ะ
จ้าจ้า เดี๋ยวมาทำคลิปให้จ้าจ้าโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม ไปต่อนะครับผมก็นี่นะครับบรรยากาศนะ ตอนนี้มันก็เวลาก็ จะเที่ยงนะครับผมตอนนี้จะเที่ยงนะนี่ เปิดตั้งแต่2 โมงแล้วล่ะ2 โมงเช้าถึงประมาณน่าจะประมาณเวลาก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะ ฝั่งนู้นก็มีนะเพื่อนนะจะเป็นทุเรียนเงาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงน้อยจะพามาดู เงาะมังคุดนะเป็นหลักลองกองนะ เพราะทุเรียนขายไปแล้วนะคลิปที่แล้วครับผมเข้าไปชมได้
ขอตัด 100 700 โล เรียบร้อยหมดแล้ว
คลิปที่แล้วก็เข้าไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมอันนี้โรงเรียน โลเท่าไหร่ครับโรงเรียน
อันนี้โล ปลีกหรือส่งคะ
ราคาส่ง
ราคาส่ง38ค่ะ
38ราคาปลีกอ่ะ
ปลีก40ขาย2 บาทเอง
โล2 โลก็ขายใช่ไหม
โล2 โลก็ขายค่ะ
อ๋อปลีกขายนะ แล้วก็38ราคาส่งยกลัง ราคาปลีก40 บาท
ขายแบบน่ารักน่ารัก
อันนี้ล่ะ ราคาน่ารักครับผมมังคุดล่ะจ๊ะ มังคุดอ่ะ มังคุดเท่าไหร่
มังคุดยกลัง25จ้ะ
25
ถ้าเกิดปีก3 โล 100จ้ะ
ปีก3 โล 100มาเลยนี่ดำนิ่มดำม่วงเนี่ย กินได้เลยเนี่ยแบบเนี้ย สวยๆมีทุกวันนะเนาะ
จ้ามีทุกวันจ้ะ
จ้ะ อันนี้
25จ้ะ
25อันนี้ นี่40
38จ้ะ
38ปีกนะ38 38
38
ราคา ปีกละ40ส่งละ38 บาทใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่ครับ ยกลังไปเลย38 บาท เออไม่แพงนะเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนสวยๆลูกสวยๆลูกใหญ่อันนั้น25เอา
38
ต่อรองได้นะครับผมมาได้นะวันนี้ก็มีนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูเงาะ นี่เงาะโรงเรียนเหมือนกันนะยกลังยกเข่งแบบนี้แหละ ขออนุญาตนะครับพี่ครับถ่ายทำให้นะครับผม โลเท่าไหร่จ้าเงาะโรงเรียน
ยกเข่ง37 บาท
37 บาทยกเข่งประมาณกี่กิโลครับเข่งเนี่ย
ประมาณ 40ถึง45 โล
40-45 โลเนาะ40-45 ยกเข่งก็ 37 บาท ก็แบบเป็นพวงเท่าไหร่ครับ
พวงโลละ45
โลละ45โล50 บาท มีทั้งปีกและส่งนะ
ครับผม
ปีกนี่45ส่ง50ยก
ส่ง45ครับปีก50
ปีก50ส่ง45ปีก50มีขายเป็น โล2โลก็ได้ครับราคาส่งแน่สดๆใหม่ๆแน่นอนครับ
ครับ
มาได้เลยอยู่ที่ตลาดเขาดินอำเภอแกลง จังหวัดระยองนี่มาเที่ยวก็แวะมาเลยเนาะ
ครับผม
มีทุกวันนะพี่เนาะ
มีทุกวันครับมาตรงนี้ได้เลยครับ
ครับผม มาได้เลยครับ
สดๆจากสวน
สดๆจากสวนเลยเนาะ
ราคาเป็นกันเองย่อมเยา
ย่อมเยานะครับผม อันนี้ขายทุกวันหมงตรงนี้พี่
ทุกวันครับ
ทุกวันเลย
ตลอดครับ
เปิดกี่โมงพี่
ผมจะมาประมาณ 10 โมงครับ
10 โมง
9 โมงครึ่งถึง 10 โมงประมาณนี้ครับอยู่เย็นๆเลย
ยันเย็นเนาะยันมืด6 โมงทุ่มหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
เพราะพี่มีแต่เงาะกับนี่เนาะ
ครับ
มาสวยๆสีทองไม่มีพี่เงาะสีทอง
ไม่ครับสีทองไม่มีครับ
ไม่มีเนอะ
แต่เงาะโรงเรียนอย่างเดียวครับไม่มีผสม
โอเคเงาะโรงเรียนสวยๆเลย
ยกเข่ง37 บาท
37 บาทนี่ครับเพื่อน นี่ไหม ซื้อเป็นโล2โลก็ได้เอาไปกินใช่ไหมนี่เป็นพวงก็มี 45 50อ่ะ ราคาส่ง 45 ราคาปีก 50อ่ะ ก็มาได้เลยโลประมาณ 40 กว่าโลนะตะกร้านี่โอเค พี่มีเบอร์โทรไหมล่ะ
เบอร์โทรผม 062
062 556
0072 ครับ
0072 นะ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวุฒิครับ
ชื่อวุฒิเนาะโอเคเราเปิดสนใจโทรมาตามเบอร์นี้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับยินดีพร้อมบริการ
ครับผม <laughs> สูงรีบเลย ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ จ้ะแนะนำให้พี่ไปต่อนะครับผม นี่มาได้เลยนะนี่คือบรรยากาศแบบตอนเที่ยงเลยนะเนี่ยครับผมแดดกำลังร้อนเลยนะมาได้เลยนะพี่ก็มา4 โมงเช้าครับผม ตลาดเปิดตั้งแต่2 ทุ่มมาแหละ ได้เปิดตั้งแต่2 โมงเช้า2 โมงเช้าถึงประมาณมืดนั่นแหละ6 โมงทุ่มหนึ่ง อันนี้ก็คือมังคุดครับผม นี่มังคุดก็แบบนี้เลยนะนำมาจากสวนราคาถูกครับ นี่ครับ ก็มีทุเรียนก็มีน้ำเพื่อนนะก็มาได้เลยนะ ทุเรียนก็มีนี่คือปลายฟัง รอบนอกก็มีนะที่อาคารนะครับที่ระหว่างอาคารตัวนี้คือเป็นเต็นท์นะครับ นี่แบบขายปีกก็มี ที่ซื้อปีก โลเท่าไหร่จะปีก ปีกขายโลเท่าไหร่พี่ขายกิโลเท่าไหร่
25 บาท
โล25ซื้อไปทานเอง 4 โล
4โลร้อย
100อ๋อ25 4 โล 100อ๋อนี่คือ หวานแน่นอนเนี่ยสีแบบนี้มันหวาน พี่มาจากไหนกัน ชลบุรีอ๋อก็อยู่ไกลๆมาเที่ยวเหรอหรือมาตั้งมาหาทุเรียนกินมังคุดกินพาน้องมาเที่ยว <laughs> โอเค
โอน
ขอบคุณนะครับพี่นะขออนุญาตนะ ก็โล25 4 โล 100ครับผม นี่ ช่องลุงน้อย channel ลุงน้อย channel นะครับพี่นะ เคยได้ยินไหม ครับฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมมาถ่ายทุเรียนให้ดูแล้วจะลงให้ดูนะพี่นะนี่จ้า
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
<laughs> อย่างนี้ไปเล่นน้ำต่อนะ
มาคุยกันก่อน
ร้อนๆเนาะ โอเค
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
วันนี้ร้อนมากเลยแล้วก็อากาศร้อนดี
มาทางนี้มาทางนี้
โอเคครับผมนี่คือราคาปีก24 25ครับ4 โล 100นะขายปลีกก็ราคาส่งก็ประมาณ23นี่นะครับ22 23ต่อรองได้นะ ถ้าซื้อเยอะมีราคาลดราคาส่งให้ครับผมก็สนใจเข้ามาเลยพี่เขา ไม่อยาก ออกสื่อนะก็ขออนุญาตนะขอดูแต่ของนะครับผมนะ พี่เขาไม่ออกสื่อก็บอกราคาให้แล้วนะครับผมก็เชิญชวนนะครับ เนี่ยอยู่ที่ตลาดโอเคนะครับผมก็ มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาด เขาดินครับอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับผมก็ราคาส่งครับผมมีราคาส่งและปลีกแล้วครับผมก็เชิญชวนเลยนะครับ มาได้เลยเปิดทุกวันครับผม ตั้งแต่2 โมงถึงประมาณ1 ทุ่มนะครับผมมีทุกวันแบบนี้เลยครับผม เชิญเลยนะครับอยู่ที่ตลาด เขาดินครับผมโซนเงาะมังคุด พวกลองกองสละนะครับตรงนั้นก็มีสละนะเดี๋ยวลุงน้อยพาชมนี่ทุเรียนก็มีนะครับก็ เดี๋ยวลุงน้อยพาไปชมเลยนะอยู่ในตลาดทุเรียนครับ ก็เยอะแยะมากมายครับตอนนี้ก็ มาอยู่นี่อ่ะไม่ได้ไปอยู่นู้นเนาะ อันนี้ขายปลีกอ่ะ อ๋อมี2ที่ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็แบบมาขายปลีกครับพี่เป็นขายปลีกใช่ไหม ตรงนู้นจะขายส่งอ๋อราคาส่งปลีกก็ มีทั้ง2ที่นะข้างในก็มีนะข้างใน ที่ตลาดที่ลุงน้อยพาเข้าไปดูครับ ตลาดเยอะๆเลยครับตรงนั้นครับผมแน่นอนครับตรงนี้เป็นโซนผลไม้ลองกอง เงาะมังคุดนะครับก็จะมีทุเรียนมาร่วมด้วยเนาะ หมอนทองก็มีก้านยาวก็มีนะครับก็ลูกค้าก็จะมาแวะซื้อแบบขายปลีกก็มีนะครับผมนะ ขายปลีกมีปลีกก็มีขายส่งก็มีครับ สนใจก็มาได้เลยนะครับนี่ครับผม นี่นะครับคือบรรยากาศครับผม ก็มาเที่ยวก็เชิญชวนเลยนะครับทุเรียนราคาถูกๆเงาะมังคุดราคาถูกแน่นอนครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้120เหรอราคาเท่าไหร่120อันนี้แกะให้ด้วยไหม มีราคาส่ง
3 วันศุกร์ครับ
3 วันศุกร์ อันนี้มีทั้งส่งและปลีกเนาะมีแบบเป็นยกคันก็มีอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายอันนี้พี่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ครับอันนี้โล120
120 บาทแกะให้มะ
ถ้ามีสุกก็แกะให้ครับ
มีกรีดให้เหรอ
ครับอันนี้ยัง
ยังเนาะอ๋อยังไม่สุก
3 วัน
อ๋อต้องยกลูกไปก่อน120 บาทโอเคมันยังไม่สุกอีก3 วัน แก่เนาะทุเรียนแก่แน่นอนครับผมรับประกันเนื้อนะครับที่นี่ โอเคขอบคุณนะครับพี่นะรูปหล่อนะเดี๋ยวแนะนำให้นะครับผม ชื่อร้านอะไรนี่ ชื่อร้านหนุ่มๆสาวๆ ไม่มีนะก็มาดูได้ครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม จ้า นี่นะครับเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศให้ทั่วสุดเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบสละก็มีนะ ผ้าล่วง <laughs> อุ้ยสละอะไรเนี่ย อันนี้พันอะไรครับ สุมาลีป้าสวัสดีครับ
สวัสดี
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าแป้น
ป้าแป้นเนาะวันนี้มาขายอะไรป้า
ขายสละขายละกำ
สละนี่สละกะละกำเนาะสละสุมาลีใช่ไหมป้า
สุมาลีจ้ะ
นี่ราคาเท่าไหร่ป้า
อันนี้ราคาส่ง40 บาทจ้ะ
40 บาทราคาปลีกมีไหม
ราคาปลีก50
50 บาทก็ขายปลีกได้นะใครจะมาซื้อโล2 โลก็ขายใช่ไหมป้าก็มาเที่ยวแวะซื้ออยากกินก็ซื้อโล2 โลก็ราคานึงเนาะก็ไม่แพงอยู่แล้วเนาะราคาถูกเนาะ มีป้านู่นป้าขายไปกี่ตะกร้า1 2 3 4 5 5 ตะกร้าไปแล้วเนาะมาแต่เช้ามากี่โมงป้า
มา10 โมง
10 โมงเช้าเนาะเดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะเหลือ2 ตะกร้านี่ อันนี้ละกำโลเท่าไหร่ครับ
ละกำเปรี้ยว30
30 บาทโลละ30เปรี้ยวนะแต่ละกำเปรี้ยวเนาะโอเคก็จะหมดแล้วครับผมก็ มาได้เลยชวนนะป้าอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
อยู่ระยองจ้า
อยู่ระยองเนาะ
ตลาดเขาดิน
ตลาดเขาดิน อำเภอแกลงใช่ไหม
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ค่ะมันเปิดทุกวันเนาะเปิดตั้งแต่7-8 โมงใช่ไหมตลาดนี้
ใช่
8 โมงถึงประมาณทุ่มนึงอะเนาะ
จ้ะ
สายๆก็จะมีของนะช่วงบ่ายของก็จะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ป้าเข้ามาเช้านะครับผมอันนี้คือบรรยากาศตอนเที่ยงนะก็มีทั้งวันนะครับผมตลอดทั้งวัน
จ้ะ
ก็เชิญชวนนะเชิญชวนนะป้าเนาะมาเที่ยวมาซื้อ
มาเที่ยวมาซื้อของกินได้
ของกินได้เลยครับของสดๆจากสวนแน่นอนครับราคาถูกเนาะป้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณป้ามากครับผมสวัสดีครับผมก็ให้ขายดีๆนะป้านะ
จ้า
ป้ามีเบอร์โทรไหม ขอเบอร์หน่อย
093
093
248
248
6128
6128นะป้าอะไรนะ
ป้าแป้น
ป้าแป้นนะครับผมก็โทรมาได้นะสนใจ สละป้ามีละสละอย่างเดียวครับ
จ้ะป้ามีสละ
มีแต่สละเนาะใครสนใจก็โทรมาได้เลยสละสวัสดีครับผมขอบคุณครับครับ โอเค ก็โอเคนะครับผมก็ลุงน้อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดติดตามให้กับลุงน้อยก็เข้ามาชมได้นะครับมาอุดหนุนแม่ค้านะครับอยู่ที่ตลาดเขาดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับตลาดเงาะมังคุดลองกองนะครับผมก็โซนทุเรียนอยู่ด้านในนะครับเพื่อนนะลุงน้อยเข้า พาเข้าไปชมแล้วก็เข้ามาติดตามกับรับชมกับลุงน้อยได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวลุงน้อยจะไปทำคลิป ที่อื่นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มีคลิปถัดๆไปนะครับ ก็ สนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่มีทุกวันครับผมแบบนี้เลย โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับโอเคครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ